ข่อยทาแป้งให้เขาแสดงว่าแป้งมันถือข่อยเลยเช็ดออกมาหัน พี่พลอย เอา <laughs> กามาแล้วเพชรพี่พลอย โอ๊ยเปียกแล้วเปียกแล้วเปียกแล้วยายเปียกแล้ว เปียกแล้ว
โอ้ยังว่าผาย
เอ้ยนึกว่าพายไทยขัน เฮ้อ นึกว่าพาย ฮ่า เปียกเลยบอก โอ้ย ทั้งลาวทั้งไทย ปนกันนี่ล่ะ คันเฮาเว้าลาวใส่บัดเว้าไทยน้ำเฮา พลอยจ๋า เอา เอา พลอยจ๋า อย่าโดดใส่พี่นะมันเจ็บนะขาหักนะอย่านะ อย่านะ อย่ากระโดดลงมานะ อ่าลงมาดีๆลงมาดีๆนะ ถ้าไม่พูดรับรองเลยพี่ได้ยินไส้แตก ไม่ได้นะ อืม <laughs> เอา เพชร พลอย ไม่ใช่พลอย ไม่ใช่พลอย เออกล้องเขาเป็นอีหยังล่ะ อย่าเล่นโทรศัพท์ยายเด้อ หนู <laughs> ดาวมีไว้เบิง เอา เพราะบ้านคอยให้เบิงหลานเบิงยายมันตัวนี้ไหม ดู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 สุขาตินเพิ่นเบิ่ง โอ้เอาคือแจ่มอยู่อันเห็นไหมหล่นเลย มาเอามาให้ยายค่ะ เดี๋ยวนี้
ถ่ายแล้วสวยไหมเอามาให้ยายดูก่อนว่าสวยไหม สวยเหรอ
<laughs>
ตัดทาง
มีคนโทรเข้ารับหน่อย รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
ไม่ช่วยทำ
แม่โทรมานะแม่โทรมา
แม่โทรมาก่อน
แม่โทรมาก่อน ให้
ตัว
ให้แม่
ไอ้เจ้าตัวมาก่อน
ให้แม่
โทรมาก่อน
โอเคค่ะ
เออ
กดให้
ให้แม่โทรมาก่อน
ให้แม่โทรมาก่อนโอเคไหมเอารับมารับรับรับ
ฮัลโหล แม่ไหมแม่ไหมแม่
แม่มาแล้วเหรอ
ไหนไหนแม่
แม่กับใครอ่ะ เอา
เอาแม่หายไปไหนแล้วเหรอ
ว่าเดี๋ยวมีขันมิด
ให้ไหนไหนให้ยายดูสิแม่โทรมาไหน
หนูกด
อ๋อเหรอ
เออเออ
โอเค
เออโอเคไหม
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
โอเคไหมโอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
จ้างเอาจ้าง โอเคไหม
ว่าจะให้มันไปเรียนหนังสือ
อะไรเรียนหนังสือโอเคไหม
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
อันนี้อะไร
อ่านจบแล้วค่ะ
A N N
โอ้ N N เหรอ A B C D อะไรคะ หนูก็อย่าเหยียบสิ หนูอย่าเหยียบหนังสือไม่ได้ค่ะ หนูห้ามเหยียบนะ